ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูบ่อตกปลาพลอย-แพรนะครับ ผม search จากใน Google นะครับ แล้วก็ผมเข้าทางซอยทรัพย์บุญชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
บรรยากาศบ่อนะครับ โอ้สุดท้ายแต้มแรกแต้มแรกอะไรเอ่ย
ปลาหมอ
เนี่ยหมอไทย
ว้าย
ทำดีเดี๋ยวเงี้ยงเงี้ยงมันงักยักเงี้ยงวางเลยวางเลย วางเลยวางเลยวางเลยเออ หมอไทยหมอไทยจะท้อง ได้อะไรพี่พาแป๊บนึงนะ โอ้ยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลย
ปลาตะเพียน
มาแล้วครับนางสองแต้มแล้วนะครับ อู้ยไซส์สวย ไซส์สวยเลย โอ้ย นี่เป็นยามเย็นนะครับบรรยากาศนะครับ โอ้ยปลาหมอแล้วครับตัวที่สองปลาหมอตัวที่สองแล้วนะครับ เอ้ย โอ้ย นางมาเก็บแต้มแล้วนะครับสามตัวแล้วนะครับคนเดียวเลยครับวันนี้โอ้ยเขินเลยอ่ะ จัดไป สุดยอด สุดยอดอ่ะ ว้าว หมวกแดงทำอะไร โอ้อะไรเนี่ยปลานิล ตัวที่สี่ของนางนะครับปลานิลนะครับ โอ้ยเข้าปากถูกต้องเลยนะครับ โอ้ยใส่หมวกหน่อยได้ปลาอีกแล้ว ไม่ธรรมดาจริงเธอนี่ โห ฝีมือนางล้วนๆเลยนะครับวันนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงยิ้มดิ <laughs>
ปลาหมอ
นางจั่วปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอไทยจะท้องเหลืองนะครับ นางฮอตมากๆวันนี้ ได้อะไร
ปลาตะเพียน
ยกมาเลย โอ้ตะเพียนมาแล้วครับ วางเลยวางเลย สุดยอด ใสสวยไหนมือทาบดิ <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดา ตัวใหญ่อยู่ โอ้อ้วนตับ ไปเอามันขึ้นมาทำไม โอ้ยคิดถึงน้องหมิวเลย น้องหมิว